สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ วันนี้เราอยู่นอกสถานที่เนาะเรามาอัดไพ่นอกสถานที่ใช้สถานที่ของณนนท์นะครับจุดกลางเต็นท์นะครับที่กาญจนบุรีนะ วันนี้เนื่องจากว่าเมื่อวันพฤหัสเนี่ยปกติเราจะต้องอัดคลิปนะครับว่าเทวดาแห่งสิทธิ์จักรวาลอยากสื่อสารอยากเตือนอยากบอกอะไรกับคุณในช่วงนี้ที่คุณเจออุปสรรคปัญหาหรือมีเรื่องต้องตัดสินใจอยู่ในช่วงนี้นะครับ ดังนั้นเราจะเป็นการอัดย้อนหลังของคลิปวันพฤหัสให้ นะแล้วก็ให้ทุกคนเลือกจากสำรับไพ่ที่คุณชอบนะครับมีสำรับแรกเนาะก็คืออันแรกนะครับ before tarot นะครับสำหรับนี้ สำรับที่2นะครับ after tarot สำรับที่3นะครับ Tarot of New Vision นะครับโอเค อ่ะ เลือกเลยครับ สวัสดีครับคนที่เลือกไพ่ทาโร่นะครับสำหรับ Before Tarot นะครับผมขอเช็คลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณชาวกองที่1แล้วก็ มูดอารมณ์ของคุณนะตอนที่คุณเข้ามาฟังด้วยว่ามูดอารมณ์คุณในจุดที่คุณเข้ามาฟังตรงนี้มันตรงกับตัวคุณไหมนะครับขออนุญาตนะขอเช็ค5ใบครับ คุณได้ไพ่7ถ้วย King of Swords Page of Wands Nine of Pentacles 5ถ้วย อ่ะ เดี๋ยวเราขอพูดถึงพลังงานคนกองนี้ให้ฟังก่อนขออนุญาตเลื่อนไพ่โทษทีฮะ คือตัวตนของคนกองนี้ตอนนี้คุณเป็นอะไรคุณได้ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่7ถ้วยหมายความว่าตอนนี้เรามองว่าคุณไม่เชื่อ ไพ่7ถ้วยสำหรับนี้มันแปลว่าตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะคุณไม่เชื่อในสิ่งที่คุณเคยอธิษฐานบางอย่าง คุณไม่เชื่อในคำอธิษฐานไปแล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานและสิ่งที่คุณ คอยเฝ้าฝันน่ะหรือคอยร้องถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมีแต่คำอธิษฐานของคุณที่ยังคงอยู่แต่มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ตอนนี้คุณก็เลยเป็นคนที่ตัดสินใจจะเลือกจะทำอะไรบางอย่างให้กับตัวเองแล้วนะครับ King of Swords ขึ้น คุณตัดสินใจเริ่มต้นหรือตัดสินใจอะไรในชีวิตของตัวเองด้วยตัวเองแล้วเพราะคุณรู้สึกว่าคำอธิษฐานหรือคำในสิ่งที่คุณฝันบางอย่างในตอนนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงแล้วคุณก็เลยเลือกที่จะเดินต่อไปไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่คำอธิษฐานคือ สิ่งที่คุณคิดไว้มันไม่เป็นที่คุณคิด คุณก็เลยเลือกที่จะไปทำอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเองด้วยตัวคุณเองโดยที่ไม่ต้องมาพึ่งใครหรือพึ่งจักรวาลใดๆ นะครับ เพราะปัญหาของคุณอะในสิ่งที่คนกองนี้กำลังเจออยู่ตอนนี้ เป็นปัญหาที่คุณคิดว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดจะทำอยู่เนี่ย มันจะ work ไหมไอ้สิ่งที่คุณคิดจะเริ่มต้นตัวเองเนี่ยมันจะไปได้หรือเปล่าหรือว่าถ้าทำแล้วถ้าเริ่มต้นไปแล้วมันจะเสียอะไรไว้ข้างหลังหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม คุณกลัวว่าถ้าเกิดคุณเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างคุณจะเสียอะไรไว้ข้างหลังหรือเปล่าหรือคุณจะ มันเป็นความคนคนหนึ่งที่รู้สึกลังเลว่าจะเดินต่อจะหยุดจะไปจะหยุดอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าคนกองนี้มีความพลังงานของคนที่ ยึกยึกยักยักกับตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะรู้สึกว่ากังวลไปก่อนกลัวไปก่อนว่ายังไม่ได้ข้ามน้ำ คุณยังไม่ได้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลยแต่คุณกลัวว่าถ้าไปแล้วถ้าทำแล้วมันจะมีอะไรที่เสียหายไปไหมหรืออะไรที่ยังอยู่ไหมอะไรแบบนี้นะครับคนคนนี้มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เนาะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมกุมเมถุนตุลธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะดินน้ำลมไฟครบเลยนะครับมีเลขที่เกี่ยวข้องก็เลข5แล้วก็เลข7โอเค ประมาณนี้อ่ะ มาดูต่อ นี่เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเนี่ย มีอะไรอยากชี้นำคุณหรือว่าจะบอกอะไรคุณได้ล่วงหน้าบ้างในชีวิตของคุณในช่วงนี้นะครับในช่วง7วันนี้นะ โอเค Queen of Cups ใบแรกนะครับ The Magician ใบเดิมเห็นไหม Page of Wands เป็นใบเดิมที่ขึ้นออกมานะครับ9ถ้วย3ดาบ The Star 8 เหรียญ The Fool พลังงานตัวตนคุณชัดมาก คุณไม่กล้าจริงๆแหละเห็นไหมเหมือนคุณรู้ว่าคุณรู้สึกมีความเสี่ยงบางอย่างคุณไม่กล้าตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่างในตอนนี้คุณกลัว ความกลัวเกิดขึ้นความกลัวพลาดความกลัวผิดความรู้สึก เสียดายเวลาเสียดายโอกาสบางอย่างกับคุณเกิดขึ้นนะ โอเค อ่ะ คืออย่างนี้ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลหรือเทวดาประจำตัวคุณหรือสิ่งที่เขาดูแลรักษาคุณอ่ะเขาบอกว่าไพ่ใบนี้ Queen of Cups เนี่ย ไม่ต้องกังวลสิ่งใดเลยเพราะว่ารางวัลหรือสิ่งที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่มันมีคนเกื้อหนุน มันมีคนคอย support หรือมีท่านคอย support อยู่แล้วพอไพ่ขยายก็เป็นไพ่ The Star ดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมมันแปลว่าถ้าคุณคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่มันมีคนที่คอย support คุณคอยเมตตาคุณอยู่แล้ว The Star มันมีคนคอยที่จะเติมเต็มคุณคอยเลือกคุณคอย support สนับสนุนแล้วรู้สึกว่าคนกองนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลแหละเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็น the gang ของคุณอะใช้คำนี้เขาคอยปกป้องรักษาคุณคอยชี้นำคุณอยู่แล้วเพียงแค่ว่าท่านจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยถ้ามนุษย์คนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งไม่ตัดสินใจจะเปลี่ยนในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดีแล้วเพราะว่าท่านเป็นเหมือนแรงกำลังใจหรือเป็นแรงผลักดันแต่ไม่ได้สามารถมากำหนดหรือปัดเป่ากรรมหรือฝืนกรรมใครได้ท่านทำได้แค่เป็นกำลังใจดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนของคุณน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณน่ะท่านเป็นกำลังใจให้คุณทำสิ่งดีๆอยู่แล้วถ้าคุณคิดว่ามันดีมันคือดีเพราะท่านสามารถดลใจได้คุณได้เพียงอย่างเดียวแต่ไม่สามารถจะจับมือคุณทำได้เข้าใจใช่ไหม ดังนั้นไม่ว่าคุณทำอะไรตอนนี้แล้วคุณคิดว่าอยากทำหรือไม่อยากทำถ้าความรู้สึกลึกๆคือความรู้สึกแรกคือมันอยากทำให้ทำได้เลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ย8 เหรียญการสร้างอะไรในสิ่งที่การลงทุนหรือเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองเลือกช่องทางที่จะเป็นการก้าวกระโดดในชีวิตตัวเองอ่ะ ถ้าคิดว่ามันดีมันอาจมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่มันจะไปได้ดี เพราะว่าคุณเองคุณเป็นคนเก่ง The Magician คุณทำได้หลายอย่างถึงมันจะไม่ได้สุดทุกอย่างแต่คุณเป็นคนที่ทำได้และทำได้ดีเป็นคนที่หาช่องทางทุกวิถีทางว่าฉันจะสามารถทำยังไงได้ท่านอยู่จุดนี้ดังนั้นถ้าในช่วงนี้คุณเจอเรื่องอะไรที่คุณต้องคิดว่าจะทำดีไม่ทำดีจะออกมาดีไม่ออกมาดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีอะไรแบบนี้ถ้าเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ให้ลองตั้งสติและถามตัวเองว่าต่ออยู่ต่อเนี่ยแล้วมันสร้างอะไรได้ไหมแต่ถ้าเราไม่อยู่ต่อเราออกไปสร้างอะไรได้อีกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ถ้าคำตอบคือเราสามารถไปสร้างอะไรได้มากขึ้นในจุดไหนก็เลือกจุดนั้นนะครับสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองนะ8 เหรียญกับ The Magician เพราะคุณเลือกได้นะครับ Page of Wands กับไพ่ The Fool เนี่ยอย่ากังวลในข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในทุกเรื่องเพราะไม่มีใครไม่เคยผิดไม่มีใครไม่เคยพลาดแต่เพราะว่าคุณนะเพราะคุณผิดพลาดปุ๊บ The Justice กับไพ่9ถ้วยว่าอะไรครับความผิดพลาดจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นความผิดพลาดทำให้คุณรู้ว่าช่องว่างในชีวิตของตัวเองหรือข้อผิดพลาดของตัวเองมันสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งดีๆในชีวิตตัวเองได้ยังไง Justice กับไพ่เก้าถ้วยเนี่ยเหมือนคุณถูกลิขิตมาให้ต้องผิดต้องพลาดเหมือนคุณถูกลิขิตมาว่าต้องเจ็บก่อนถึงจะดีอ่ะคนกองนี้เป็นประมาณเนี้ยต้องพลาดต้องผิดก่อนถึงจะดีคุณเป็นทุกขลาภตอนนี้คุณเป็นทุกขลาภคือคุณไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องทุกข์ก่อนพอคุณทุกข์เสร็จปุ๊บ ทุกข์แบบทุกข์ใจอ่ะไม่ได้ทุกข์ถึงขั้นแบบโอ้ป่วยร้องไห้นอนอะไรอย่างไม่ใช่นะครับแต่ว่าแค่ทุกข์ใจเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะใจคุณจะไม่ถูกแทงเพราะคุณเป็น Queen of Wands เพราะความดีในตัวคุณและการวางแผนที่ดีของคุณในเรื่องในทุกเรื่องอ่ะมันจะไม่ทุกข์แต่คุณแค่กังวลไปก่อน ดังนั้นคนกองนี้ถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำได้เลยอย่ากังวลเพราะว่าคุณเองไม่มีไม่ผิดไม่มีไม่พลาดต้องพลาดต้องผิดแต่มันจะดี ความดีจากการผิดพลาดจะทำให้คุณโตและเป็นคนที่ดีขึ้นมากๆไม่ว่าช่วงนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่มันจะผิดไหมมันจะพลาดไหมอาจารย์ถ้าเกิดทำแบบนี้มันจะดีหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้คุยกันคุณทำได้เลยครับแต่เราบอกเลยว่าคุณทำคุณต้องพลาดแน่นอน คุณทำคุณต้องผิดแน่นอนแต่ไอความผิดพลาดของคุณนั้นมันส่งเสริมตัวคุณที่ดีขึ้นในอนาคตดังนั้นจงยอมรับในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นและเรียนรู้จากมันซะ แค่นี้เลยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารคุณประมาณนี้นะชาวกองแรกอย่าทุกข์ใจกับอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะมันเป็นเวที่ต้องเกิดแต่คุณจะผ่านมันไปได้นะขอเปิดเพิ่มเติมอีก5ใบนะครับ มีอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลหรือเทวดาประจำตัวคุณอยากสื่อสารกับชาวกองแรกอีกไหมครับ8ถ้วย1ดาบ10ไม้4ถ้วย เรารู้สึกอย่างนี้คนคนนี้ท่านบอกว่าถ้ามีโอกาสใดๆเข้ามาหรือมีสิ่งใดๆเข้ามาถ้ามันจะต้องเหนื่อยอ่ะ คือมันจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกฝืนๆขัดๆกับตัวเองรู้สึกว่ามันแบบไม่อยากทำเลยท่านบอกว่าดูนะครับ8ถ้วยเนี่ยอะไร <coughs> คนคนนี้อาจพลาดโอกาสอะไรไป ในชีวิตของคุณถ้าคุณเคยพลาดโอกาสอะไรไปแล้วคุณรู้สึกว่าโอกาสนั้นถ้าคุณกลับย้อนกลับมาได้แล้วอยากให้มันแก้ไขได้ ถ้ามีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหานั้นหรือโอกาสนั้นกลับมาอีก ให้รับมัน ไม่ว่าเรื่องอะไรให้รับมัน เพราะสุดท้ายแล้วโอกาสนั้นมันเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลหยิบยื่นให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าชีวิตคุณเคยพลาดโอกาส เสียของมีค่าหรืออะไรมีค่าในชีวิตตัวเองหายไป แล้วคุณได้มีโอกาสที่ทบทวนตัวเองหรือรู้แล้วว่าอะไรมีค่ากับตัวเองให้ทำสิ่งนั้นให้บังเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเองเพราะท่านประทานโอกาสประทานความคิดประทานสิ่งที่สามารถดลใจให้คุณรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีกับคุณแล้วดังนั้นเราพูดเหมือนเดิมท่านทำได้แค่ดลใจและรู้แล้วชี้ให้คุณรู้ว่าอะไรดีค่าอะไรผิดอะไรถูกแต่ถ้าคุณรู้สึกแล้วมันสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีให้คุณวิ่งเข้าหามันอย่าวิ่งหนีมันนะครับอย่ากลัวกับปัญหาอย่ากลัวที่จะพลาดเนาะ โอเคประมาณนี้ครับชาวกองแรกสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เนาะเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ AnswerTarot หรือสำหรับที่2กองที่2นะครับ ก่อนอื่นเรามาเช็คนะครับอารมณ์ mood อารมณ์ของคุณก่อนนะว่าในช่วงที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้ mood อารมณ์ของคุณเป็นยังไงนะครับจักรวาลสิทธิเทวดาประจำตัวคุณเนี่ยท่านอยากสื่อสารอะไรกับชาวกองที่2บ้างนะครับขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่ทางที่นี่นะครับ ขออนุญาตนะสักครู่นะ โอเค ขอเช็คพลังงานชาวกองที่2หน่อยครับขอ5ใบ สี่ไม้ คนกองนี้น่าจะอยู่บ้านนะตอนนี้นะครับน่าจะไม่ได้เดินทางไปไหนเนาะสี่ไม้ใบแรกหรือตัวคุณตอนนี้ถ้าไม่ได้อยู่บ้านหรือเดินทางอยู่อ่ะคุณเป็นคนที่ต้องเดินทางจากบ้านไปหาความมั่นคงในชีวิตของตัวเองนะอยู่ไกลบ้านนั่นเองนะครับ The Moon มีคนเป็น homesick อยู่ตอนนี้นะ The Moon กับสี่ไม้นะครับ9ถ้วยKing of Pentacles คนกองนี้พลังงานของคุณอ่ะคุณอยากให้มีคนมา support คุณคุณรู้สึกเหงาใจคุณรู้สึกว่าปัญหาในชีวิตมันเยอะ คุณเป็นคนที่ ต้องรับผิดชอบภาระในครอบครัวเยอะ สี่ไม้เนี่ยต้องแบกรับภาระใช้จ่ายในครอบครัวเยอะแล้วอยากให้มีคนมา support อยากให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา support หรือโชคชะตา support ฉันอะไรแบบนี้นะครับอีกใบหนึ่ง7เหรียญ เรารู้สึกว่าคนคนหนึ่งอยากมีบางคนอาจจะมีการอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งหรืออยากที่จะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น เพราะตอนนี้ตัวคุณเป็น The Moon คุณคืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แบบที่ว่าเดี๋ยวก็อยากทำสิ่งนี้เดี๋ยวก็ไม่อยากทำสิ่งนี้ตัวคุณเองคุณยังไม่ชัดเจนกับตัวเองเต็มที่ว่าคุณอยากทำอะไรแต่คุณรู้แค่ว่าตัวเองอยากมั่นคงและอยากแบบ มีบ้านมีช่องเป็นหลักเป็นฐานอะไรแบบนี้แต่ไอ้เรื่องเวในการทำเนี่ยคุณยังไม่ชัดเป็น The Moon อยู่เลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งปัญหาของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณต้องเจอเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองรักสบายเกินไปหมายความว่าคุณยังทำในรูปแบบที่คุณเคยเป็น แต่คุณหวังผลลัพธ์ที่มันมากกว่าเดิมในสิ่งที่คุณเป็นหมายความว่า คุณสมมุติว่าคุณอยากได้งานที่เงินเดือนเยอะสมมุตินะ แต่คุณยังมี skill ไม่ถึงเงินเดือนที่เยอะขึ้นคุณก็เลยไม่สามารถจะได้สิ่งที่คุณอยากได้เพราะคุณยังไม่เปลี่ยนวิธีการทำในปัจจุบัน ผลลัพธ์มันเลยไม่เกิดขึ้นในสิ่งที่คุณต้องการคนของนี้นะเพราะว่ากลัวคุณเองอ่ะปัญหาของคุณคือคุณอยู่กับที่อ่ะคุณไม่ active กับสิ่งที่คุณอยากให้มันประสบความสำเร็จดังนั้นเนี่ย แล้วไพ่ตรงกลางเนี่ยได้ไพ่ King of Pentacles คือคุณอยากมีการเงินมีงานคุณใช้เงินแก้ปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ไม่รู้แหละแต่สุดท้ายแล้วเงินที่คุณทำมาเนี่ยคุณสร้างมาเนี่ย มันมีโอกาสและมีเวลาที่มันจะหมดไปดังนั้นคนกองนี้คุณอยู่ใน comfort zone หรืออยู่ในพื้นที่ความสบายของคุณมากเกินไปบางอย่างมันเลยเป็นสิ่งที่คุณไม่พัฒนาขึ้นจากจุดเดิมในตอนนี้นะครับอ่ะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องที่เราเห็นนะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับลัคนาราศีมีนเนาะแล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับ18 6แล้วก็9แล้วก็7นะครับเลขที่เกี่ยวข้องของคุณนะ โอเค มาดูกันนะครับว่าสิ่งที่จักรวาลเนี่ยท่านอยากสื่อสารอยากบอกอะไรกับคุณหรือ guideline เทวดาประจำตัวคุณเนี่ย ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ใบแรกนะครับว่าพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาเลยใบแรกนะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวเปิดให้ครบ10ใบก่อน มันคือคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณนะคุณ2ใบนี้ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังสอนคุณกำลังจะทำให้คุณรู้ว่าท่านรักคุณนะครับรู้ว่า ท่านรักคุณจากเรื่องอะไรเดี๋ยวเราดูนะขอไพ่ช่วยเล่าหน่อย1ไม้2เหรียญ ท่านบอกว่าเรารักคุณเรารักนายเรารักเธอไม่ต้องกังวลที่จะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงนะครับการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอย่าลังเลเพราะความลังเลของคุณจะนำพาให้คุณอยู่กับที่พูดเหมือนเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณพัฒนาตัวเองให้คุณเริ่มต้นทำอะไรสิ่งตัวเองรู้ว่ามันรักรู้ว่ามันดีรู้ว่ามันถูกรู้ว่ามันชอบให้เปลี่ยนแปลงและทำสิ่งนั้นได้ถึงสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ต้องกลับไปแก้ไขบางสิ่งก็ควรทำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอยากให้คนกองนี้ใช้เวลาช่วงนี้ทบทวนตัวเองว่าที่ผ่านมาตัวเองทำอะไรผิดพลาดกับใครไปบ้าง ในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของความไม่ยุติธรรมในเรื่องของความอยุติธรรมต่างๆว่าคุณทำอะไรกับใครที่มันไม่ถูกต้องไว้บ้างให้คุณทบทวนตัวเองและแก้ไขสิ่งนั้นซะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากให้คุณแก้ไขสิ่งนั้นเพราะสิ่งที่คุณทำในอดีตอ่ะมันได้ถูกจดบันทึกไว้แล้วแต่ถ้าคุณสามารถแก้ไขให้มันดีขึ้นได้มันจะสามารถจดสิ่งดีๆเพิ่มขึ้นไปได้มันจะไม่ได้มีแค่สิ่งไม่ดีอย่างเดียวในความรู้สึกของผมนะ ขอเปิดไพ่ครับเพิ่มเติมอีก5ใบ6ไม้ <coughs> Nine of Cup เดี๋ยวจะมีคนดีๆหรือคนที่รักคุณเดินทางหรือเข้ามาเจอคุณจากจักรวาลจัดส่งมาด้วยนะคนกองนี้เพราะว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังประทานความสำเร็จมาให้คุณเป็นความสำเร็จเรื่องของคนที่รักคุณเป็นความสำเร็จของคนที่จะเข้ามาขอโทษขอโอกาสแล้วเข้ามาโอบกอดคุณอีกครั้งหนึ่งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมานะครับ ขอ Ace of Wands เพราะที่ผ่านมาเรามองว่าท่านเห็นคุณเหนื่อย เนี่ย10 ไม้อ่ะคุณอาจจะประคับประคองตัวเองคุณแบกอะไรแบกรับภาระอะไรมานานจนคุณอยากจะปล่อยแล้วอ่ะท่านเลยสร้าง passion ให้กับคุณใหม่ๆโดยการส่งอะไรบางอย่างมาให้คุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีต่อใจของคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณเดินต่อไปในชีวิตนะครับ ขอไพ่2เหรียญหน่อย แม้ The Emperor นะฮะ การ reverse กลับมาหรือการได้อะไรกลับมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนำพากลับมาหาคุณหรือนำพาให้คุณเจอนะ มันจะเป็นสิ่งที่ดี The Emperor เนี่ยเป็นความมั่นคงเป็นคนที่ดีเป็นคนที่หนักแน่นกับคุณหรือเป็นคนที่มองคุณดีและเป็นคนที่โตเป็นผู้ใหญ่บางอย่างเพื่อที่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงไพ่ของ masculine ที่แบบ คือเพศพลังงานเพศชายที่แบบว่า เขาเรียกอะไรดีมีเหตุมีผลศรัทธารักโอบกอดแล้วก็ ดูแลเรื่องการเงินของคุณอะไรแบบนี้จะมีคนดีๆแบบนั้นวนเข้ามาในชีวิตคุณแล้วจักรวาลจัดส่งท่านจัดส่งมาให้คุณนะคนกองนี้จะโชคดีเรื่องของคนที่มีคนมา support มีคนมาดูแลและได้พักเหนื่อย ขอก้าวไม้หน่อยฮะ Judgment เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นกรรมดีที่คุณทำไว้ถ้าคุณเป็นคนที่ทำดีมาเสมอ support คนอื่นมาเสมอคอยดูแลรักษาเยียวยาจิตใจใครก็แล้วแต่ให้คนที่เหนื่อยสามารถเริ่มต้นในชีวิตได้ กรรมดีที่คุณสร้างตรงนั้นท่านจะประทานความสำเร็จและความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณ ดังนั้นถ้าคนกองนี้เรามองว่าคุณเป็นคนทำกรรมดีมาเสมอและกรรมดีกำลังจะส่งผลให้กับคุณนะขออีก5ใบครับQueen of Wands The High Princess 5ดาบ4ถ้วย โอเค ความซื่อสัตย์และการรอคอยของคุณ โดยการที่คุณเป็น The High Princess เนี่ยคุณเรียนรู้จากจักรวาลเรียนรู้จากข้อผิดพลาดหรือการเอาเปรียบหักหลังจากใครสักคนหนึ่งในอดีตของคุณ ถึงตอนนี้ตัวคุณจะได้ไพ่สี่ถ้วยคุณจะไม่ได้อยากได้อะไรในสิ่งที่คุณเคยผิดเคยพลาดหรือคำขอโทษจากคนที่เคยกลุ่มคนที่เคยทำร้ายคุณคุณไม่อยากได้แต่ให้รู้ไปเลยว่าจักรวาลท่านเห็นการเอาเปรียบหรือการคดโกงต่อชีวิตของคุณท่านกำลังจะจัดสรรให้คุณได้รับ Page of Pentacles ได้รับคำขอโทษหรือได้รับโอกาสจากคนที่โง่และทำร้ายคุณพูดตรงๆนะเพราะว่าไพ่ใบนี้แปลว่าเรารู้สึกว่ามันมีคนคนหนึ่งที่ทำร้ายคนที่ด้อยกว่าทำร้ายคนที่มีอะไรไม่มากเท่าเขาเช่นทำร้ายคนที่ให้ใจมากกว่าทำร้ายคนที่เสียเปรียบในความสัมพันธ์หรือเสียเปรียบจากอะไรบางอย่างในเรื่องของกันและกันนะไม่รู้อาจจะเป็นคนร่วมงานก็ได้พ่อแม่ก็ได้อะไรก็ได้ครับเพราะว่าจักรวาลกำลังจะทำให้คุณได้รับสิ่งที่คุณเคยโดนเอาเปรียบไป ให้ได้รับการแก้ไขทางจิตใจของคุณดังนั้นเรามองว่าท่านกำลังจะฮีลใจคุณกำลังจะ ให้คุณได้สิ้นสุดการรอคอย Queen of Wands นะครับนะประมาณนี้ครับสำหรับชาวกองที่2นะครับสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เนาะเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะครับ Tarot of New Vision นะครับโอเคมาดูกันนะครับว่าณตอนนี้นะครับตัวคุณเนี่ยในจุดที่คุณเข้ามาฟังตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากสื่อสารอะไรกับคุณเนี่ยขอเช็คพลังงานคุณก่อนว่าในวันที่คุณเข้ามากดคลิปมาฟังคลิปนี้ พลังงานของคุณเป็นแบบไหนถ้าพลังงานคุณไม่ตรงคุณไปเลือกกองอื่นนะครับเราเช็คลัคนาราศีตัวเลขด้วยนะ โอเคมาดูนะครับว่าคนกองนี้ตอนนี้คุณเจอเรื่องราวของอะไรอยู่บ้างนะครับขออนุญาตครับ6ดาบ ชีวิตคุณตอนนี้เรื่อยๆเปื่อยๆมากเลยคุณได้ไพ่6ดาบ6ไม้นะ คุณมีความสัมพันธ์กับเลข6แน่ๆนะครับ โอ้โห10ดาบ พลังงานคนกองนี้ไม่ดีเลย9ถ้วย โอ้ The Moon ว้าวพลังงานคนกองนี้ คือตอนนี้คนกองนี้ชีวิตของคุณอ่ะมัน คุณมองไม่เห็นปลายทางแต่คุณอยากมีความสำเร็จในตัวเองงงไหม เรามองว่าคุณอาจจะเจอเรื่องราวอะไรที่มันหนักหน่วงมา10ดาบปัญหาที่คุณเจอมันหนักมากๆคุณเคยคิดว่าคุณจะสำเร็จอะไรบางอย่างได้หรือทำอะไรบางอย่างให้มันประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไม่ว่าเรื่องอะไรอ่ะแต่สุดท้ายเรื่องเหล่านั้นน่ะมันเป็นยิ่งคุณพยายามให้มันสำเร็จมันยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์10ดาบอ่ะ เรามองว่าคนกองนี้คุณทรมานกับเรื่องเรื่องหนึ่งที่มันไม่ชัดเจนเรื่องหนึ่งที่มันรู้สึกว่ามันยังเอาออกจากตัวไม่ได้ คุณยังคิดคือเรารู้สึกว่าคนกองนี้ยังเห็นเรื่องที่ทุกข์เป็นเรื่องความสุขอยู่ คุณยังหลงอยู่ว่าไอ้เรื่องที่คุณทุกข์มากๆเนี่ยมันอาจจะเป็นความสุขของคุณได้คุณยังหลงอยู่ว่าไอ้ความ คือเราจริงๆแล้วถ้าคุณดึงสติตัวเองแล้วคุณถอยกลับมาคุณจะรู้ว่าไอ้เรื่องบางเรื่องที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ตอนเนี้ย ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันสุขจริงๆอ่ะถ้ามาถึงทุกข์ขนาดนี้ เหมือนคุณแบบเส้นผมบังภูเขาอยู่ตอนเนี้ย คุณรู้ว่าตัวเองอยู่ในจุดที่มันไม่ได้มีความสุขแต่คุณก็ยังคิดว่ามันสุขได้มันไปต่อได้มันจริงๆมันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกแล้วว่ามันยากมันไม่น่าจะได้แต่คุณก็ยังฝืน ยังคิดว่ามันเป็นความสุขอยู่ดังนั้นคนกองนี้พลังงานของคุณก็คือคุณใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยแล้ว คุณพยายามอยู่กับสิ่งที่มันทุกข์ให้เป็นความสุขบางอย่างอยู่อะนะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องที่เห็นบนหน้าไพ่นะครับมีธาตุลมกุมเมถุนตุลธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลัคนาราศีมีนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเลข66นะครับเลข9เลข10นะครับไปฟัง Angel Number เลข666นะ แล้วก็มีไพ่18นะครับอ่ะมาดูกันว่าเทวดาแห่งสิทธิ์ที่ guideline คุณหรือดูแลคุณอยู่ในท่านอยากชี้นำคุณยังไงมาดูกันนะ ขออนุญาตครับ ขอความแนะนำและ guideline เทวดาประจำตัวของชาวกองที่ 3 ใบแรกนะครับ The Tower พลังงานของการที่จะต้องเปลี่ยนแปลง The Tower 8 ไม้นะครับ การเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วและเร่งด่วน จักรวาลกำลังจะบีบ เรามองว่าตอนนี้ตัวคุณกำลังประสบปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันทุกข์มันเจ็บมากๆ จักรวาลกำลังจะบีบคุณให้ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อทำอะไรบางอย่างนะครับ มาดูต่อว่าทำอะไร Nine of Pentacles The Strength คือเรามองว่าคนกองนี้คุณต้องยอมอะไรบางอย่าง จักรวาลจะกำลังบีบให้คุณจนมุมเพื่อจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ในการนะครับในการมันมีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้น ในการขอโทษขอโอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือขอ เรารู้สึกว่าคุณจะต้องขออะไรบางอย่างจากใคร หรือให้อะไรบางอย่างจากใคร เพราะเป็นการต้องลดทิฐิลดมานะตัวเองลงใบสุดท้ายคือ The Strength อ่ะเหมือนคุณจะต้องแบบ ถ้าคุณเจอปัญหาในช่วงนี้ให้คุณใช้น้ำดีเข้าลูบใช้น้ำเย็นเข้าลูบใช้ความดีเข้าใส่ เพราะว่าความดีเท่านั้นหรือความใจอ่อนเท่านั้นความรู้สึกผิดเท่านั้นอะไรแบบนี้จะสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาที่คุณเจอตอนนี้ได้เพราะ The Strength อ่ะ ยื่นมากับหนึ่งถ้วยเนี่ยมันแปลว่าคุณจะต้องใช้ใจเข้าหาใช้ความดีเข้าหาอย่างเร่งด่วนและอย่างรุนแรงด้วยต้องเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันและรุนแรงด้วยนะครับขอไพ่ขยายเพิ่มเติมอีก5ใบ เห็นไหม7ไม้กับ The Tower คุณต้องพยายามคนกองนี้คุณจะถูกบีบให้จนมุมเราบอกไปแล้วเนาะเราเห็นตั้งแต่ใบแรกแล้วดูนะ7ไม้ใบนี้เห็นไหมครับว่าโดนบีบให้จนมุมขนาดไหน คุณไปทางไหนก็มีคนเอาไม้ทิ่มใส่จักรวาลกำลังจะทิ่มคุณบีบบังคับคุณให้ต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณในช่วงนี้ถ้าคุณเจอเรื่องอะไรอยู่ในตอนนี้เป็นสิ่งที่เขาจัดวางแล้วเขาบีบให้คุณต้องเจอนะครับ8ไม้กับ9ไม้เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่บีบคุณคุณจะลังเลไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเขาเลยต้องบีบคุณนะไพ่ชัดมากๆ1ถ้วยกับ7เหรียญ แล้วพอเขาบีบคุณจักรวาลกำลังบีบอะไรบางอย่างคุณเนี่ยสิ่งที่กำลังจะบีบคุณให้เจอทางอะไรบางอย่างเนี่ย คุณจะเป็น7เหรียญกับไพ่1ถ้วยเนี่ยคุณจะคิดหาทางที่จะไปจากจุดจุดหนึ่งหรือที่จะทำบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองนะครับขอ Nine of Pentacles หน่อย6ดาบเนาะ คุณจะยอมเผชิญปัญหาและอุปสรรคบางอย่าง ดังนั้นคนกองนี้ถูกบีบให้เจอปัญหาเพื่อแก้ เพื่อเผชิญนะครับขอ The Strength อีกใบหนึ่ง 2ไม้ เพื่อกล้าพูดกล้าสื่อสาร เพื่อเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองอะไรแบบนี้ดังนั้นจักรวาลกำลังบีบคุณให้ทำสิ่งที่ถูกต้อง พูดอย่างนี้เลยนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ท่านกำลังบีบคุณไปสู่เส้นทางที่มันถูกต้องถึงคุณจะรู้สึกฝืนๆกับตัวเองในช่วงนี้ว่าทำไมถึงเจอเรื่องนี้ทำไมฉันรู้สึกว่ามันตันไปหมดเหมือนแบบ เหมือนอยู่ในห้องมืดแล้วมองไม่เห็นว่าจะไปทางไหนอ่ะถ้าคุณเป็นความรู้สึกเนี้ย เขากำลังบีบให้คุณต้องตัดสินใจหรือเลือกเดินออกมาจากห้องนั้นอะไรแบบนี้นะครับเป็นประมาณนี้นะคนกองนี้นะครับถ้าคุณเจอสถานการณ์ใดในช่วงนี้อยู่เนี่ยท่านบีบให้คุณจนมุมที่สุดแต่ถ้าเกิดคุณไม่จนมุมคุณจะไม่กล้าเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะไม่กล้าเดินออกมาดังนั้นคุณจนมุมเพื่อคุณต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณต้องเลือกด้วยความมั่นใจในตัวเอง ขอเพิ่มเติมอีก5ใบนะครับ King of Pentacles Three of Wands 10 ไม้ The Hierophant เห็นไหมไพ่เหียสิทธิ์มาแล้ว9ถ้วยคืออย่างนี้ ท่านบีบให้คุณต้องเจอปัญหาให้คุณเผชิญอย่างหนักหน่วงเพราะว่า ท่านเตรียมของขวัญไว้ให้คุณเห็นปะมันมีอะไรที่ท่านเตรียมไว้ให้คุณอยู่ด้านหลังนะครับ The Hierophant ที่มีกุญแจอยู่ด้านหลังเนี่ยมีแกะมีแพะอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย มีอะไรบางอย่างที่ท่านเตรียมไว้ให้คุณเป็นความสุขของคุณดังนั้นจักรวาลกำลังบอกเราว่าท่านกำลังบีบให้คุณเจอปัญหาอุปสรรคอย่างหนักหน่วงเพื่อให้คุณเผชิญและกล้าแก้ไขและท่านเตรียมรางวัลให้กับคุณไว้เรียบร้อยแล้วหลังจากที่คุณเผชิญและแก้ไขปัญหานั้นได้มันพูดแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าการเผชิญปัญหาเตรียมต่อด้วยไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และต่อด้วยไพ่ความสะดวกสบายหรือความสุขดังนั้นไม่ว่าคุณเผชิญเรื่องอะไรอยู่ให้รู้ไว้เลยว่าจักรวาลกำลังให้คุณต้องเจอและท่านเตรียมของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณไว้แล้วให้คุณเดินหน้าต่อไปลุยแหลกวางแผนให้ดีแล้วสิ่งดีๆที่ท่านเตรียมไว้ให้คุณจะได้รับมันในที่สุดนะครับประมาณนี้นะชาวกองที่3สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เนาะเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ